คนตอนนี้เราอยู่ในสถานีรถไฟ King Cross นะฮะ ซึ่งที่นี่มีความพิเศษก็คือมันจะมีชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่ของ Harry Potter อยู่ที่นี่นะฮะ และเรากำลังจะมาตามหากัน นี่คือสถานที่แรกในลอนดอนที่เรามาหานะ นี่จ้าเก้าเศษสามส่วนสี่จ้า แพลตฟอร์มของ Harry Potter นะฮะ เขาก็จะจัดท่าจัดทางให้นะฮะ แล้วก็จะมีคนถ่ายให้เราเสร็จสรรพ และใกล้ๆกันนะฮะ ก็มีร้านตัวของ Harry Potter at Platform เก้า สามส่วนสี่นะครับ ก็จะขายของที่ระลึกทั้งหลายทั้งปวงนะฮะสำคือเราอยู่ในร้านขายของแล้วนะฮะ อันนี้ทีมสลิธีรินนะฮะ พอดีโดยส่วนตัวชอบสลิธีริน ก็จะมีของหลายอย่างเลยนะ เสื้อกระเป๋าอะไรเงี้ย มีพวกไม้กายสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับ แก้ว มีทุกสี มีทุกทีม อยากอยู่บ้านไหนเลือกเอาได้เลยจ้า ของที่ระลึกทุกประการนะครับ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตา สารพันเวทมนต์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแบบของเล่นนะครับ แล้วก็ นี่ ถ้าจะเอาพวกเสื้อคลุมแล้วก็ไม้ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ มีเต็มเลยนะครับ ใครอยากจะมาถ่ายนะ มันก็มาตามหาแพลตฟอร์ม เก้าถึงสิบ ให้เจอนะฮะ แล้วมันก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้เลย และนี่คือ Big Ben นะครับ Big Ben ในตอนกลางคืน เพิ่งจะหนึ่งทุ่ม แปลว่าเขาไม่เปิดไฟนะ เขาไม่เปิดไฟเลยเลย และข้างๆ Big Ben ก็คือเอ่อรัฐสภาของอังกฤษนะครับ ซึ่งก็เปิดไฟนิดเดียวนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเจ้า London Eye นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเราจะมาอีกทีกันวันพรุ่งนี้นะฮะ แต่เราอยากจะมาเห็นบรรยากาศตอนกลางคืนว่ามันสวยไหม และเราก็ได้คำตอบแล้วว่า มันไม่สวยจ้า ตอนนี้เราออกมาจากสถานีบอนด์สตรีทนะฮะ และเมื่อออกมาจากสถานีมาเจอมุมนี้ตรงไปก็คือออกฟอร์ดสตรีทอยากจะมาหาซื้อรองเท้านะฮะ เรื่องของเรื่อง ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้รองเท้าหรือเปล่า ข้างหลังเบียร์ก็คือถนนแห่งการช้อปปิ้งนะฮะ ถนนออกฟอร์ดนะครับ ซึ่งจะมีสารพัดแบรนด์อยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูกันจริงๆ เบียร์แอบไปช็อปมาเรียบร้อยนะฮะ ได้รองเท้ามาแล้วหนึ่งคู่นะครับ Timberland ที่จะเป็นรองเท้ากันน้ำเพราะว่าอีรองเท้าที่ตอนนี้เบียร์เอามาเนี่ยคือแบบ อยากจะบอกว่าน้ำเข้าเปียกกระจายเลยนะฮะไปเราไปเดินดูกันนะฮะ ก็คือวันนี้มันเป็นวันธรรมดาตอนเย็นนะนะ ตอนนี้มันประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ คนก็จะแบบอ๋อเยอะแยะมากมาย รถก็ติดด้วย นี่ Apple นะฮะ Apple Store คนเยอะมาก อันนี้ Liberty London นะฮะ ก็จะอารมณ์แบบ Sephora นั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นเหมือนแบบแบรนด์คู่แข่งกัน ก็สำหรับสาวนักช็อปนะฮะ นี่ฝั่งนี้ก็ Furla นะฮะ ถ้าหลายคนจำได้อะไอ้ถนนเส้นนี้มันก็จะอยู่ในภาพโปรโมทแบบประเทศอังกฤษช่วงคริสต์มาสอะเนาะ เพราะว่าถนนเส้นนี้มันจะมีไฟตกแต่งที่เป็นรูปเทวดา แต่ว่าตอนนี้ก็คือหมดคริสต์มาสไปแล้วนะฮะ มันก็ถูกเอาออกไปเรียบร้อย ตอนนี้เราวาร์ปมาเรียบร้อยนะฮะ มาอยู่ที่ด้านข้าง เอ่อ ด้านข้างของ National History เอ่อ National <laughs> อะไรวะ National History Museum นะฮะ ก็คือพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ไม่ใช่ Natural ไม่ใช่ National เอาใหม่ Natural History Museum ฮะ ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์ดึกดำบรรพ์ต่างๆนะครับ ดูคิวดิ นี่คือคิว เราจะได้เข้าไหม ไม่ได้คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้ โอ้โห Please have your ticket ready แปลว่าอะไรวะ ก็ในเมื่อมันฟรี ก็มันเขียนว่าฟรีอ่ะ แล้วมันจะมี ticket ยังไงอ่ะ ก็เรามีเวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะฮะ ที่นี่ชั่วโมงเดียว แล้วก็เจอคิวขนาดนี้ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใครมาที่นี่อย่าลืมจองล่วงหน้านะฮะ ก็รอคิวมาประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีแล้ว เท่ากับเราจะเหลือเวลาข้างในแค่ สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะฮะ
A few moments later.
เราเข้ามาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่ข้างใน National History Museum แล้ว นี่คือหนึ่งในฉากต้นแบบของภาพยนตร์เรื่องเอ่อ Night at the Museum นะครับ โดยที่เขาเอาเจ้าปลาวาฬตัวที่อยู่บนหัวเบียร์เนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นไดโนเสาร์นะ อ่ะ อยากจะให้ดูเจ้าปลาวาฬตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ นี่เขานอนขวางแบบ ขวางเพดานห้องโถงห้องใหญ่นี้เลยนะครับ ใหญ่มาก เพราะเราไปรีบสำรวจนะครับ เพราะเรามีเวลาที่นี่แค่ ยี่สิบ นาทีแล้วอ่ะ เวลาเราเหลือน้อยมาก เพราะว่าเราดันไม่ได้จองตั๋วมานะครับ เป็นความผิดพลาด โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆกัน ตอนนี้เราเลือกที่จะมาดูห้องไดโนเสาร์นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูซิข้างในเป็นไง โหทำโคตรดีอ่ะ ดูดิ คือมีการจำลองภาพอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีแบบการจำลองโครงของไดโนเสาร์ต่างๆนะฮะ คนเยอะมากนะห้องนี้ได้รับความนิยม อันนี้เรามาอยู่ในห้องแมลงนะฮะ คือความรู้สึกที่เนี่ยมันเหมือนได้มาเที่ยวสวนสัตว์โดยที่มันอาจจะไม่ใช่สัตว์จริงๆอ่ะ แต่มันสนุกนะ มันเหมือนมา theme park เลยอ่ะ เออ น่ารักดี ข้างในคือสวยมาก ครับ พูดดังไม่ได้ ที่สถานีนี้นะฮะ มาถึงห้องของวิหารพาเทนอนนะฮะ ที่ของกรีซนะฮะ ซึ่งเคยได้ยินว่ากรีซอ่ะเคยจะมาขอของเหล่านี้คืนนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นของเขา ส่วนทางกรีซก็เลยบอกว่า เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วยเก็บรักษาไว้ให้เธอเองจ้า อย่างนี้ ก็คือจุ๊บอ่ะ ง่ายๆ จุ๊บเลย ไม่คืนจ้ะ ชั้นสามนี่มีห้องน่าสนใจนะฮะ มีห้องเอธิโอเปีย มีห้องอียิปต์มัมมี่ด้วย ไปดูกัน ห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่คนอื้ออึงที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเป็นห้องมัมมี่แห่งอียิปต์นะฮะ ก็คือมีโลงศพของฟาโรห์ของราชินีต่างๆ แล้วก็มีมัมมี่นะฮะ ซึ่งมีการแกะมัมมี่มาให้ดูด้วยนะครับ ดังนั้นมัมมี่บางส่วนที่หายไปจากอียิปต์ก็จะมาอยู่ที่นี่เอง อันนี้จะเป็นมัมมี่ที่ไม่ใช่กษัตริย์นะฮะ แต่จะเป็นพระ จะเป็นโซนชีวิตและความตาย living and dying มีไวกิ้งด้วย แล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึงโซนพี่ใหญ่แห่งเอเชียนะฮะ ประเทศจีนนะครับ โซนจีนก็เป็นโซนหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะฮะ มีข้าวของที่แบบเก่าแก่โบราณโบราณ แล้วคนจีนทัวร์จีนก็จะมาแบบจอดอยู่ตรงนี้กันแน่นหนึบชื่นชมสมบัติของชาตินะฮะ เข้าสู่โซนแดจังกึมเกาหลีนะจ๊ะ สาธุบุญโยเล ดินแดนไหอย่างแท้ทรู คือประเทศแห่งไหและหมักกิมจิ ห้องสมาคมแม่บ้านชาวเกานะฮะ ก็คือถ้วยชามลามไห ไหอีกแล้ว เออ เนี่ย ทั้งกำแพงเลย เราจะมาถึงโซน South Asia นะฮะ หรือไม่ก็คืออินเดียนั่นเอง แถบแถบอินเดียนะครับ เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟใต้ดินนะฮะ
This train terminates.